มือใหม่จะเริ่มต้นโดสแร่ธาตุยังไงดี ไปกับต้นไผ่ค่ะ เดี๋ยวจะพาทำไปทีละขั้นตอน ขั้นตอนแรก หากระดาษหรือสมุดจดบันทึกแร่ธาตุที่เราต้องการตรวจเช็ค ขั้นตอนที่สอง ซื้อชุดตรวจวัดคุณภาพน้ำมาค่ะ เค เอช หรือ Alkalinity แคลเซียม แมกนีเซียม สาม ตัวนี้ที่เราจะตรวจวัดเพื่อเป็นอาหารสำหรับปะการัง เค เอช เท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ด ดี เค เอช บางทีการเปลี่ยนน้ำมันไม่เพียงพอต่อความต้องการของปะการัง การโดสแร่ธาตุเข้าไปก็จะช่วยให้น้องเขาได้รับสารอาหารได้เต็มที่ กินได้อย่างอิ่มหนำสำราญจะได้เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง เนี่ยแหละคือข้อดีของการโดสแร่ธาตุ แต่ถ้าไม่โดสได้ไหม ได้เหมือนกันค่ะ ขยันเปลี่ยนน้ำเอา แต่เกลือที่เราใช้เนี่ยก็ต้องมีแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์ และก็คงที่หรือเสถียรในการเลี้ยงดูปะการัง พอต้นไผ่ได้คุณภาพน้ำที่ตรวจวัดในวันนี้แล้ว พรุ่งนี้ก็ต้องมาตรวจใหม่เวลาเดิม เพื่อนๆสะดวกหนึ่งทุ่มก็ตรวจหนึ่งทุ่ม เพื่อนๆสะดวกตรวจเที่ยงคืนก็ตรวจเที่ยงคืน แต่ขอให้ห่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะได้ดูว่าในหนึ่งวันเนี่ยปะการังเรากินแร่ธาตุแต่ละชนิดไปเท่าไหร่ และตอนนี้เนี่ยต้นไผ่ได้ค่าน้ำวันนี้แล้วใช่ไหมคะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ เดี๋ยวมาตรวจใหม่วัน สิบโมง และเราก็จะได้ไปกันต่อ